หลังจากที่มาและพี่สอนนะคะ ก็ออกตามล่าตามหาความรู้ในความเค็มของน้ำปรุงรสทั้ง3ทิศกันไปแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำปลาจากภาคตะวันออกและภาคกลาง
ค่ะ
น้ำปูจากภาคเหนือนะคะ แล้วก็น้ำบูดูจากภาคใต้ค่ะ
ค่ะ
และตอนนี้นะคะ เราทั้งคู่ก็มาอยู่ในดินแดนที่ราบสูงโคราชค่ะ มาที่หมู่บ้านวังขอนนะคะตำบลระเริงอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมาค่ะ มาที่นี่นะคะ
ค่ะ
เพราะว่านี่เป็นหนึ่งในหมู่บ้านในหลาย ๆ หมู่บ้านในถิ่นแถบอีสานนะคะ ที่ทำปลาร้ากันค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าการใช้น้ำปรุงรสเพื่อเพิ่มความเค็มจากน้ำปลาร้าของชาวอีสานนั้นจะเหมือนหรือจะแตกต่างกันอย่างไรกับน้ำปรุงรสทั้ง3ภาคที่ผ่านมาจะมีวัตถุดิบมีวิธีการทำวิธีการปรุงอาหารและวัฒนธรรมการกินที่เหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรเราทั้งสองคนจะเข้าไปดูในหมู่บ้านค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ป้านิ่มคะ ตอนนี้ป้านิ่มทำอะไรอยู่คะ
ทำปลาร้าปลาทำปลาร้า
ปลาอะไรบ้างที่เราเอามาทำปลาร้าคะ
ปลาหางแดง กับปลาตะเพียน
ปลาที่ป้านิ่มเอามาทำปลาร้าก็ซื้อมาจากชาวประมงที่ออกไปจับปลามาจากเขื่อนลำพระเพลิงค่ะ เมื่อได้ปลามาแล้วป้านิ่มก็นำมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์จากปลานานาชนิด เช่นปลาตากแห้ง ปลาส้ม และปลาร้าค่ะ ส่วนการทำปลาร้าก็ง่ายมากเลยทีเดียวค่ะ นำปลามาแล่ ควักเอาเครื่องในออกนะคะ จากนั้นก็คลุกปลากับเกลือตามสูตร แล้วก็นำไปหมักในโอ่งหรือไห เมื่อหมักปลาได้ตามวันและเวลาที่กำหนดแล้วนะคะ ก็ใส่ข้าวคั่วลงไปเพื่อเพิ่มความหอมให้กับปลาร้าค่ะ
ปลาร้าที่ ป้านิ่มทำเนี่ยค่ะเอาไปกินเองด้วยไหมคะ
เอามากินเองด้วย เวลาเราจะตำส้มหรือตำน้ำพริกนี่เราก็ต้องเอามาต้ม
เอาส่วนไหนไปกินบ้าง
แบ่งน้ำปลามันที่อยู่ข้างบนน่ะ
น้ำปลาจากน้ำปลาร้านี่มันหน้าตาเป็นยังไงอะ โอ้โห
โอ
ต้องเป็นส้ถานที่ทำปลาร้าแน่นอนค่ะเพราะว่า
ย ค่ะ
กลิ่นฟ้อง
อันนี้หัวน้ำปลานะเนี่ย
อันนี้เหรอคะ
อันนั้นหัวน้ำปลาเกิดจากปลาร้า
หัวน้ำปลาเนี่ยมันขึ้นมาอยู่ข้างบนเหรอ
ขึ้นมาอยู่ข้างบน
อืม
แต่ทางใต้เนี่ยมันจะเป็น
เป็นเนื้อปลา
เป็นเนื้อปลาเป็นปลาร้า
ปลาร้า1โอ่งหรือ1ไหของคนอีสานเมื่อหมักปลาร้าได้ราว2เดือนด้านบนก็จะมีน้ำใสๆลอยขึ้นมานี่แหละค่ะคือหัวน้ำปลาที่ได้จากการหมักปลาร้าและหากหมักไว้6เดือนถึง1ปีนะคะก็จะได้น้ำและเนื้อปลาร้าอาหารประจำถิ่นที่ขึ้นชื่อของคนอีสานเขาละค่ะ
หัวปลาร้านี่ป้านิ่มขายไหมหรือกินเอง
กินเอง
กินเอง
จ้ะเขาไม่ค่อยซื้อหัวปลาร้าแต่เราทำกินเองเพราะว่า มันดีกว่าที่เราซื้อน้ำปลาตลาด
อ๋อ แทบจะไม่ต้องซื้อน้ำปลากินเลย
ไม่ต้องซื้อ
อยู่ได้เลยทั้งปี
จ้ะ
แล้วอย่างหัวน้ำปลาร้าตรงนี้ค่ะป้านิ่มเอาไปทำเป็นอะไรได้บ้างเอาไปปรุงอะไรได้บ้าง
ไปปรุงไปแกงอ่อมไปแกงส้ม
ค่ะ อืม
น้ำยาขนมจีนน้ำยาป่าเนี่ย
ขอชิมสักนิดนึงนะคะ เค็มปี๋เลยค่ะ
ตอนนี้นะคะน้ำปลาที่ได้จากการหมักปลาร้านะคะก็เดินทางเข้ามาอยู่ในครัวของป้านิ่มค่ะและป้านิ่มก็กำลัง ยุ่งอยู่กับการทำอาหารให้เรากินกันเดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าป้านิ่มจะใช้น้ำปลาที่ได้จากการหมักน้ำปลาร้านั้นทำอะไรให้เรากินกันบ้างค่ะ
ป้านิ่มเล่าว่าหัวน้ำปลาที่ได้จากการหมักปลาร้านะคะก็เอามาเพิ่มรสชาติของอาหารได้สารพัดเมนูเลยทีเดียวและหัวน้ำปลาแบบนี้นะคะก็เก็บได้นานเป็นเดือนเป็นปีไม่ได้แตกต่างจากการทำน้ำปลาจากปลากระตักเลยทีเดียวค่ะ ปลาอร่อยอีกแล้ว
เรื่องราวของน้ำปลาและน้ำปรุงรสที่เกิดขึ้นในแต่ละภูมิภาคของไทยที่กบนอกกะลานำเสนอในคืนวันนี้นะครับก็คงจะไม่ได้นำเสนอถึงที่มาของรสชาติความเค็มสำหรับอาหารเท่านั้นนะครับแต่ว่ายังบ่งบอกถึงความร่ำรวยทางด้านทรัพยากรปลาแล้วก็ทรัพยากรสัตว์น้ำของไทยนะครับจนกระทั่งบรรพบุรุษได้มีการคิดค้นวิธีการหาภูมิปัญญาสำหรับการถนอมอาหารมาใช้กันนะครับและยังย้ำชัดถึงอารยธรรมและก็เสน่ห์ในการสร้างสรรค์เมนูอาหารของไทยด้วยนะครับถึงแม้ว่า แต่ละภูมิภาคนั้นจะมีการสร้างรสชาติความเค็มแตกต่างกันไปบ้างนะครับแต่ทั้งหมดนั้นความแตกต่างก็คือเสน่ห์ที่ช่วยสร้างให้รสชาติอาหารนั้นถูกปากคนไทย คุณอาจเคยขึ้นเครื่องบินแต่สำหรับสุวรรณภูมินี่คือครั้งแรกในชีวิต
ภาคภูมิใจที่เรามีสนามบินใหญ่ที่สุดของเอเชียค่ะ
เหมือนหรือต่างกันหรือไม่กับการใช้สนามบินดอนเมือง
โอ้โห กว่าจะมาได้นะ วนไปเวียนมาเวียนมาวนไปอ่ะ
พบกับคำตอบจากคำถามที่คุณสงสัยในกบนอกกะลาตอนคู่มือการใช้สนามบินสุวรรณภูมิศุกร์ที่ 29 กันยายนนี้ 20:30 น.ทาง Modern Night TV
และอย่างคนจับปูเองเนี่ยเขามีแบบเป็นเซียนจับปูจับไวจับเก่งมีไหม
มีจ้ะอยู่ปูนเนี่ย
อยู่ปูนนู่นนะคะพี่ใบอยู่ไหนคะพี่ใบยกมือหน่อยค่ะ วันหนึ่งพี่จับปูนาได้กี่ตัวคะ
10 กว่ากิโลค่ะ
10 กว่ากิโล